กึ๊ดนัก อยากมัดคอต๋าย กั๋วแต่หนอนายหายใจ๋บ่ได้ ง่อมอกง่อมใจ๋นั่งสีต๋าย กั๋วต๋ายจากไปง่อมลำ
อี่แม่เป๋นใดพ่องปี้
ถ้าจะหลับละก่ะ เออ อิก เนี่ย อี่แม่มันเดือดง่อมนะ ปี้ว่าเฮาเซาะผัวใหม่หื้ออี่แม่สักคนบ่ เตื้อจะได้หายง่อมหายเหงาพ่องอี้บ่ฮู้
อี่ปี้ก็ว่าไปเลย แค่หันแหวนของอี่ป้อ เมื่อซื้อหื้อเมื่อเป๋นสาวอะ ห้อยน้ำต๋าปอจะเป๋นสายเลือดอะ จะมาอู้เรื่องแฟนใหม่ผัวใหม่ เปิ้นบ่เอา เปิ้นเฒ่าเปิ้นแก่ละ เปิ้นบ่กึ๊ดจะอั้น
อี่เผิ้ง กูขอตบปากบ่าเอกคือแม่มึงกำลอ เป๋นลูกเป๋นเต้าบ่ฮู้จักใจ๋ กูตึงว่ากูง่อม กูง่อม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย